สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Genesity Gaming นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Tekken เจ็ด นะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนปีใหม่นะฮะ อื้อหือ ปีใหม่มานะครับ โควิดก็กระจายทันที <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่าต้องกักตัวหรือว่าต้องชัตดาวน์ในอนาคตนี้ก็นั่งดูคลิปผมไปก่อนละกันนะครับ <laughs> หืม ตาแรกก็เจอคาซึยะเลยครับ ไอตระกูลคาซามะตระกูล เฮฮาชิคาซึยะพวกนี้นี่แบบโอ้โห เจอตลอดครับ ยังไงก็ต้องเจอนะฮะ มันคือความคลาสสิกครับ โอ้โห ถ้าตาดีแพ้นี่ยศลดนะครับ อะไรกันนี่ โอ้ย เอ้ย เออ อืม โป๊ะ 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 อีกรอบ ทำให้กันล่างเลยฮะ นี่ไง เฮ้ย โอ้โห เต็มเต็ม Dark Wave โดนไปซะ Dark Wave นี่ไง ล่าง ใช้ step ไม่ได้หรอกนะท่านี้ เอากดผิด โอ้โห งงเลยผม นี่ไง นั่งไม่ได้หรอกนะ โอ้โห อุ้ยสวย เออ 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 อ่า เต็มที่ อันติมา เอา เอ้ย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  โอ้โหย ลบ จับทุบ โอ้ย ผมผมกดผิด จับทุบ เออ กัดเลยครับ งำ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  เรียบร้อย ไม่ชอบด่านที่มีกำแพงเยอะๆเลยฮะ ผมไม่ค่อยถนัดเลย โอ้ย กดผิดอีก นี่ไง อะไรจ๊ะ อะไร โดนพันนี้ไปหน่อย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัน เออ ทำไงอะทำไงอะ Dark Wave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  เฮ้ยเผลออยู่ จับทุ่มเรียบร้อยครับ <laughs> ง่ำคอหักเลย มา ตอนนี้ชนะผมขึ้นยศแล้ว หลังจากนี้การจะเป็นการต่อสู้ที่แท้ทรูนะครับ โอ้ยกดผิด เออ เอ้า อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ โอ้ เอ้ย เอ้ย มาดิ มาดิ เออ ฮะ อีกรอบได้นะ เตะล่างซ้ำ กันครับ แล้วก็มาให้ง่ำคอซะดีๆ ง่ำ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 เรียบร้อย นี่ไง คนส่วนมากไม่ชอบระวัง ดอกที่สาม side step ไปได้ ท่านี้โดนเข้าไป เอ้ย ปล่อย Dark Wave ซ้ำ Dark Wave อีกที นี่ นี่ไงครับ ปึ๊บปึ๊บโป๊ะ Dark Wave เฮ้ย กด กดตีอยู่ เอาเพื่อ เต็มหน้าเลยครับ อ่า ไม่เป็นไร โอ้ย โอ้โห ล่าง เออ โอ้โห เมื่อกี้ผมคิดว่าเขาจะเล่นกลางนะ ก็เลยยืนกัน ไม่เป็นไรฮะ ให้เขาไปก่อน เออ โอ้โหกาผิด เอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ โอ้เขากันไว้ ล่าง อ้าวไม่ถึงอีก ไอ้ขาสั้น โอ้โดนพันนิด เออ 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 กัน ง่ำคอ ตามนั้นแหละครับ ชิว อืม อืม เอาไงจ๊ะ เออสลับด้านอย่างนั้นหรือ ตัวนี้เล่นได้สองด้าน ตัวนี้ผมมั่นใจในการเล่นสองด้านครับ เล่นล่างนะใช่ไหมเล่นเล่นล่างนะใช่ไหม เล่นล่างนะเหรอ เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ ไม่กันล่าง ไม่กันล่างโดนเข้าไปครับ เออ เตะล่างซ้ำหายไปเลย ขึ้น initiate ครับ เรียบร้อย
I'll feed on you nice and slow later.
โอเคครับ ไป เราไปหาคู่ต่อสู้คนต่อไปดีกว่าฮะ อืมหล่อเข้มนะครับ ส่วนของผมก็ถ้าเกิดชนะตานี้นี้ rank up นะครับ เอ้ย อ่าถ้าตัดล่างในตำนาน สองที ไม่ได้แล้ว ไม่ให้แล้ว โอ้ย เออเล่นอยู่ท่าเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ อะไรเล่า อะไรล่ะครับ นี่นี่นี่แน่ เตะล่าง โอ้ย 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 เจ็บ เออ เอออัดกำแพงสักทีเออผมโดนอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจเลยครับ เขาชนะไปสี่ตาด้วยนะ เขาเล่นแปลกๆอ่ะ เอ้าเขานิ่งอีก อืม อะไร เออ เออคิดว่าเตะล่างเป็นคนคนแหลกจังเลยเตะล่างเป็นคนเดียวหรือ แหลกจังครับ พี่ เออปล่อยพลัง โอ้ยโอ้ยสองที อืมอืม อย่ามาดูถูกกัน อย่ามาดูถูกกัน นี่ โดนเรียบร้อยครับ เขาคอมโบไม่ได้เพราะมันแหลกหรือเปล่าว่ามันแหลกเกินไปนะครับ อืมอะไรชื่ออะไร โอ้ยโอ้ย สวย นี่ไงช้าครับไอ้ท่าเตะต่ำนั่นมันช้ามันช้า เองไม่เข้าใจเหรอ สวยสวย เออเหอก้มเตะหน้าตาเฉยก้มเตะหน้าตาเฉย อือหือผมรู้ละเขาจะหลอกให้เราตายใจแล้วเขาก็จะเตะบนนะ ผมว่าสายอย่างเงี้ยเขาแพ้แบบ เขาแพ้แบบถ้าเกิดว่าลุยอย่างบ้าคลั่งนะ โอ้ยผมกดไม่ติด นี่ไง นี่ไง นี่นี่ไงนี่อีกทีอีกที นี่ไงนี่มา ชื่อนั่นแหละตูว่าแล้วตูว่าแล้วชื่อชื่อ ชื่อมาดิ นี่ไงเร็วกว่าสองที อ้าว อ่ะ โย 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 ชื่อเหรอ ชื่อ เออ Dark Wave โอ้โหถ้าไม่ตายอย่างนี้ ขอจับหน่อยนะครับ ลาก่อนพี่ไบรอันโหแหลกอย่างนี้เขาไม่น่าจะเล่นอีกตาแล้วฮะแต่มันแหลกจริงครับ <laughs> แหลก โอเคครับคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของเรานะครับ อาเจ๊โจซี่นะครับ วันนี้นะครับเจอมวยไทยล้วนๆนะครับผม
Round one. Fight.
โอ้ย โอ้ยเขาดุมากเลยครับ เออ โอ้ ดุจังเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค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 เขาเร็วครับเพราะฉะนั้นผมต้องใช้ท่าที่เร็วกว่านะอันนี้ผมก็เออไปนะ อืม อืม นี่ไง นี่ไง ตอนจบคอมโบมันก็มีอยู่แล้วครับ มันจะมีอยู่แล้ว โอ้ยโอ้ยเสียเกรดฟรีอีกผม นี่แน่ เผลอเจอจับทุ่มเรียบร้อยครับ เออ ยกแรกขอดูเชิงนะครับ ยกที่สองเริ่มมา เร็วมาก เขาสแปมป่ะเนี่ย เหมือนสแปมเลย นี่ไง เตะต่ำ เอานอนเล่น นอนเล่นเจ็บไปนะ เออ นี่ไงเฮ้ยอันติ ไม่อันติ โอ้โห เอ้า เขาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าเรียบร้อย <laughs> มา ยกสามครับ ยกสี่แล้วสินะ นี่ไง มันมี มันมีช่วงรอยต่ออยู่ฮะ มันมีช่วงรอยต่อ มันมีช่วงรอยต่อ ไม่ถึง นั่งกันเหรอ ไม่ทันแล้ว เฮ้ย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  เอออะไร เออ ไงล่ะจ๊ะ Dark Wave Dark Wave <laughs> เรียบร้อย โอ้ เฮ้ย ผมจะขึ้นเป็น Expert แล้วครับท่านผู้ชม
Nice and slow later.
เขาจะเอาอีกตาไหมอ่ะ เขาจะใจพอไหม ถ้าเขาเอาอีกตาหนึ่งที่ผมขึ้น Expert เลยนะ มาเถอะ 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 ไม่แค้นเหรอ สภาพดูท่าจะไม่แค้นนะครับ เรียบร้อยครับ นานขนาดนี้น่าจะไม่ได้แล้วครับ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นต้องไปรอ Expert ใน part หน้าแล้วล่ะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนี่ก็จบไปอีก part หนึ่งนะครับกับเกม Tekken เจ็ด นะครับ ก็ปีใหม่ที่ผ่านมานี้ก็ผมค่อนข้างยุ่งๆนะฮะ ก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปมากเท่าที่ควรนะครับผมก็ในอนาคตต่อไปนี้ผมก็จะพยายามเล่นเกมต่อสู้แล้วก็อัพคลิปให้มากขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่สำหรับคนที่กด Subscribe เข้ามาใหม่แล้วก็คนที่ยังกด Subscribe ไว้อยู่แล้ว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อติชมแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ